สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมหลังในช่องหลัง CH กันอีกครั้งแล้วครับผม คลิปนี้เป็นการรีวิวเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เลยครับผม ก็คือเจ้าลิสนั่นเองครับผม มีเพื่อนๆขอเข้ามาเนาะบอกว่าให้ผมเนี่ยรีวิวเจ้าลิสให้หน่อยครับผมลิสเนี่ยมีมานานแล้วแต่ผมก็ไม่ได้รีวิวสักทีนึง เจ้าลิสเนี่ยเราไปดูความสามารถพิเศษของเจ้าลิสกันก่อนเลยครับผม ผมลืมเลยก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม โอเคเรามาต่อกันครับผมลิสเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษก็คือเมื่อเปิดใช้ความสามารถพิเศษแล้วเนี่ย จะเป็นการ เขาเรียกอะไรอะถ่าย damage ที่เรารับนะครับผมไปให้คู่ต่อสู้ที่เราเชื่อมโยงด้วยเนาะ ซึ่งคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะโดน damage เขายิงมาเท่าไหร่เขาก็จะเจ็บ ประมาณ 35% ครับผม เดิมๆนะของหุ่นตัวนี้ก็คือ 35% แล้วก็ damage ที่เราได้รับเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 90% ขอโทษทีครับผมจะเหลือน้อยมากเหลือแค่ 10% ครับผมเพราะมันจะลดความเสียหายไป 90% เลยทีเดียวก็คือได้แต้มป้องกันมาทั้งหมด 900 ระยะเวลาในการเชื่อมโยง 9 วินาทีเนาะ cooldown 18 วินาทีครับผมตามที่เขียนไว้นะแต่ ตอนเล่นจริงเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเนาะเพราะมันโดนปรับมาหลายรอบแล้วต้องดูกันอีกทีนึงครับผมเองก็จำไม่ได้เนาะเล่นประจำก็ไม่ได้สังเกต แต่ ถ้าเจ้าลิสเนี่ย ได้คนขับครับผมคนขับเจ้าลิสเนี่ยมี2คนก็คืออันนี้คือคนเก่าเนาะ นี่ครับผมคนเก่าเนี่ยความสามารถพิเศษคือลิสจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นเมื่อเปิดใช้ความสามารถ ก็ตัวนี้ก็ สำหรับผมแล้วก็ทำไงได้เนาะได้มาก่อนมันเป็นตัวเก่า แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสได้ตัวใหม่ครับผมก็คือคนนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมคนขับเจ้าลิสคนนี้ครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆครับผม โอเครอสักครู่ ก็คือเป็นคนขับคนใหม่เลยครับผมของเจ้าลิสเนาะเขาชื่ออิซาเบลล่านะ ตามประวัติแล้วเขาชื่ออิซาเบลล่าเดี๋ยวหาก่อน อิซาเบลล่านี่ครับผม เขาชื่ออิซาเบลล่าครับผม พาวเตอร์ ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะแต่อิซาเบลล่าเนี่ยไม่ผิดไอ้นามสกุลเนี่ยอาจจะผิด ก็เป็นคนขับอายุ 16 เท่านั้นครับผม ที่ ขับ ที่เป็นคนขับที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับ WarRobots Community ในปี 2020 ว่าไปนั่นเลย ก็คือความสามารถของน้องเขาเนี่ยเพิ่มความเสียหายในการเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนเส้นทางเนี่ยของลิสเนี่ย ถึง 60% เลยครับผมมากกว่า คือเพิ่มจากหุ่นเดิมๆมาอีก 25% เลยทีเดียว แต่ความเสียหายที่ได้รับเนี่ย ก็จะได้รับมากขึ้นเนาะเวลาเขายิงมาก็จะรับมากขึ้นจากปกติมีแต้มทั้งหมด900แต้ม ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 90% 900 แต้มก็เหลือเพียงแค่ 70% ครับผมแต่คิดเป็นแต้มเนี่ยผมคิดไม่ถูกเนาะ ก็คือพูดง่ายๆจาก 10% ที่ได้รับ กลายเป็น 30% แล้วแต่เปลี่ยน damage ที่ได้รับกลับไปหาคู่ต่อสู้เนี่ย 60% กันเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่ายิ่งยิงเราเขายิ่งเจ็บกว่าอะไรประมาณนี้ครับผม ก็เลยทำให้ลิสเนี่ยมันจะเล่นง่ายขึ้นถ้าได้ตัวนี้ โอเคคนขับพร้อม เรียบร้อยแล้ว ส่วน skill คนขับเนี่ยเพื่อนๆก็รอ skill คนขับเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับผม ว่าอยากได้แบบไหนเนาะส่วนผมนี่ก็เหมือนเดิมครับผมเดินทางสายกลางก็ อย่างเช่นเพิ่มความเร็วของลิสมากขึ้นเพิ่มความทนทานมากขึ้น เพิ่ม damage ของอาวุธมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ trick ที่สำคัญเลยครับผม ผมเคยเห็นเนี่ย อันนี้สำคัญเลยข้อสำคัญเลยก็คือคนที่เล่นปืนก้ามปูครับผม เจ้าสเกลเนี่ย ตัวนี้ครับผมก้ามปูนี่แหละเนี่ยเราเรียกก้ามปูเนี่ยเจ้าสเกลเนี่ยครับผม สเกลหรือสแคลงสคลองอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มันเป็นปืนที่ต้องใช้การล็อกเป้าหมายครับผมซึ่งมันจะเสียเวลาแป๊บหนึ่งเนาะใช้เวลาในการล็อกเพราะฉะนั้น คนที่ใช้ปืนนี้ไม่ว่าจะเป็น ลิสหรือหุ่นตัวไหนก็แล้วแต่อันนี้เป็น trick เลยนะครับผม ต้องได้ skill คนขับตัวนี้มาครับผมนี่เลย skill คนขับอันล่างนี่ครับผม ผู้นำทางครับผมความเร็วในการล็อกเป้าหมายของลิสเพิ่มขึ้น ตามจำนวนที่กำหนดก็คือสีฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น 75.5% ครับผมแต่ถ้าเกิดเราทำปุ๊บเนี่ยเป็นสีม่วงอาจจะบวกเพิ่มขึ้น 50% นั่นหมายความว่าลิสจะจับเป้าหมายได้เร็วขึ้นเนาะ ซึ่งมีผลกับปืนพลังงานนะครับผมอันนี้ผมเน้นเลยว่ามีผลกับปืนพลังงานตัวนี้มากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นตัวไหนยิ่งลิสมีอัตราการจับเป้าหมายเร็วมากเท่าไหร่มันเป็นอย่างนี้ครับผมเวลาที่เพื่อนๆเล่นเนี่ย ปืนพวกนี้เวลาเรายิงเนี่ยเวลาศัตรูออกซ้ายออกขวาเนี่ยมันจะจับเป้าหมายไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราได้ skill ตัวนี้มาช่วยเนี่ยมันจะทำให้จับเป้าหมายได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนั่นเอง มีประโยชน์อย่างมากเนาะ คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับผม โอเคเหมือนเดิมครับผมเราก็จะไปดูเลยว่าเจ้าลิสเนี่ยมันแกร่งจริงไหม 2021 เนี่ยลิสมันยังยืนอยู่ได้หรือเปล่าเนาะ ก็ ไปดูเลยครับผมแล้วก็เพื่อนๆตัดสินใจเอาส่วนตัวผมเนี่ย มันยืนอยู่ได้ครับผมความคิดของผมคือมันแกร่งและมันยืนอยู่ได้แน่นอนแต่ต้องเล่นไปตามจังหวะของมันเนาะ แล้วแต่สไตล์ของคนเล่นแบบติดปืนอะไรไปโอเคไปดูกันเลยครับผมว่าลิสเนี่ยมันจะทน ถึกแกร่งขนาดไหน ไปกันเลย เอาละครับผม ตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ตัดมาเป็นช่วงๆคร่าวๆครับผม โอ้โห ช่วงนี้จังหวะนี้ก็ไล่ยิงกันเลยทีเดียว อ้าว แล้วทำไมพี่เขาโดดลงเหวไปอย่างนั้นล่ะครับผม โอ้โห เอาละครับ Lich ของเราเนี่ย มันจะมีความแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพสูงสุดก็เมื่อเปิด skill เนาะ ก็เหมือนกับหุ่นตัวต่างๆครับผม ซึ่ง หุ่นเกือบทั้งหมดในเกมWarRobotsแล้วครับ เมื่อเปิด skill ความสามารถเฉพาะตัวก็จะแกร่ง โอ้ จังหวะนี้จะได้ kill ไหม ไม่ได้ kill ครับผม แต่การ kill อะไรเนี่ยมันอย่างที่บอกครับว่าผมทำคลิปไปเมื่อเช้าแล้วว่ามัน ไม่ได้ สำคัญมากขนาดนั้นเนาะในเกมมาช่วยเพื่อนด้วย แต่ถ้าฆ่าได้ก็ดีครับผม kill มาแล้วครับผมประมาณนี้เนาะ โอ้โห ตอนนี้เพื่อนเราก็รู้สึกว่าจะบุกไปข้างหน้าเหลือเกินครับ แต่เราเนี่ยต้องเล่นเป็นจังหวะจังหวะครับ Lich เนี่ยจริงๆเป็นหุ่นที่ตัวบางเนาะ สังเกตดูผมจะเติมเซลล์พลังงานเรื่อยๆนะ ถ้ามีก็ใช้ครับ ถ้าไม่มีอย่างสมัยก่อนเนี่ย โอ้โห ก็สุ่มได้แต่เซลล์พลังงานนั่นเอง โอ้โห จังหวะนี้ครับ มีอยู่ข้างหน้าเรา2ตัวเนาะ มันเป็นที่โล่ง เราก็ต้องระวังตัวนิดหนึ่งเนาะ เพื่อนก็ยิงเอา ยิงเอา โน่นครับ นี่เรายิงช่วยแล้วครับผม จังหวะแบบนี้ยิงฟรีอีสปอร์ตครับผม ชอบเหลือเกิน นี่ครับ โอ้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 เจ็บครับผม โดนยิงเข้าหัวเต็มๆเลยเรา นี่ฉายแสงเรียบร้อยครับผม ถ่าย damage เนาะ แต่ไม่มีคู่ต่อสู้โผล่ออกมาเลยครับผม ยิงไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะ เราก็ไม่กล้าขึ้นครับผม ข้างหน้าเป็นไททันนะ จังหวะนี้ข้างหน้าเป็นไททันหมดเลย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนจะดูครับ เพื่อนๆขอสังเกตให้ดีครับผม เจ้าลิสเนี่ย ว่ามี skill การล็อกปืน หมายถึงว่าการล็อกเป้าหมายเนี่ย จะทำให้ลิสเนี่ยปรับ จับเป้าหมายได้เร็วและยิงปืนชนิดนี้ได้เร็วขึ้นนะ หุ่นตัวอื่นก็เช่นเดียวกันครับผม ถ้ามี skill คนขับที่ผมอธิบายไปแล้วเนี่ย ปืนมันจะยิงได้เร็วขึ้นครับผม ปืนประเภทพลังงานที่ล็อกเป้าแบบนี้ ก็เป็นอะไรที่ดีครับผม โอเค ตอนนี้เพื่อนมาแล้ว แต่เรายังขึ้นไม่ได้ครับผม ตัวเล็กๆนี่เป็นเป้า ขึ้นไปปุ๊บโดนสาดกระสุนใส่ชนิดที่แบบว่า รัวๆกันเลยทีเดียว นี่ครับ เราพยายามหาเป้าหมายในการยิง เอาแล้วโดนแล้วครับผม เลือดลดอย่างแรงครับผม นี่ครับ สังเกตได้ง่ายๆ เมื่อเราเปิด skill พิเศษเนี่ย เลือดเราจะไม่ค่อยลดเนาะ แต่คู่ต่อสู้เนี่ยลดครับผม เรียบร้อยแตกมันในที่สุดครับผม ฉากตะกี้เนี่ยเราเสียชีวิตก่อนเพื่อนนะ ก่อนตัวที่เราจับ <laughs> ก็เลยตัดออกไปครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มือไปโดน คือจังหวะตัดวิดีโอด้วยแหละ ก็เลยทำให้ต้องตัดออกไปก่อน ไม่เป็นไรครับ มาดูฉากใหม่กันดีกว่า ตอนนี้เราก็มุ่งเข้ากลางเลยครับผม เพื่อจะมายึดจุดสัญญาณเนาะ แล้วเพื่อนๆก็บุกไปซ้ายทีขวาทีนู่นนะครับ เราก็เชื่อมต่อไว้ก่อนเลยครับผม เพื่อความปลอดภัยในชีวิตเหมือนทำประกันเอาไว้นั่นเอง โอ้โหมาแล้ว เนี่ยอยู่ดีพลาดก็คือเกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นช่วงที่ เน็ตผมไม่ค่อยดีไหมครับ มันจะกระตุกแล้ววูบวาบ เวลาเล่นเนี่ยตัวเราขยับได้ก็จริง สังเกตดู Wi-Fi ครับ มันกากบาทอยู่ โอ้โหสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรามันกากบาทอยู่ครับผม เลยทำให้เห็นแต่เนี่ยโผล่มาอีกทีก็เลือดยุบกันทีครับผม โอ้โหจังหวะนี้รอดมันได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่ครับผม โอ้โหถือว่าดวงดีมากๆนะ แต่เลือดเนี่ยเหลือน้อยครับผม ก็พยายามเติมเซลล์พลังงานเข้าไป เพื่อความอยู่รอดไปทางนี้ดีกว่าครับ ทางนี้กำลังนัวเนียกันเลยครับผม รับรองเลยว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าลิศเนี่ยมันทนนี่ครับ เราเปิด skill ไว้ก่อนเลย เน็ตดีไม่ดียังไงไม่รู้ ในจังหวะที่พอได้เนี่ย นี่ เห็นไหมครับ มันจะกระตุกไปกระตุกมา เดี๋ยวดูสิครับว่ากระตุกขนาดนี้ผมจะได้ อะไรมาบ้างเนาะ double kill เป็นไงครับโอ้นี่2ตัว โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยครับผม ปิดตามาเนาะ เราก็ อ้าว โดนยิงแล้วก็แตกวันนี้สุดครับผม มันกระตุกจริงๆเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคครับผม โอเค เรามาดูอันต่อไปกันบ้างครับ เพื่อเป็นประโยชน์เนาะ เพื่อนๆที่เล่นลิสต์อยู่แล้ว หรือยังไม่มี หรืออยากได้ หรืออะไรเนี่ย พอดูแล้วก็อาจจะ เอ้ย มันก็เข้าท่าอยู่นะ อะไรหรือเปล่า อะไรก็ว่ากันไป ส่วนผมเนี่ยใช้เล่นประจำครับผม ผมถือว่าเป็นตัวถึกเนาะ เล่นได้หลากหลายรูปแบบอะไรประมาณนี้ นี่ครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ มีพี่ป้าๆเขามาคุยกันข้างล่างกับคุณแม่ครับผม ก็เลยอาจจะมีเสียงคุยกันบ้างเนาะ ถ้าเกิดมันติดเข้าไป นี่ครับ ยึดจุดสัญญาณเนี่ยดูครับเลือดเรานี่ไม่ลดเลยนะครับ เมื่อเราเปิด skill นี่ครับ แข็งแกร่งนะครับลิฟเนี่ย มีข้อดีทั้ง2ตัวเลยทั้งคนขับเก่าและคนขับใหม่เนาะ ก็เลือกใช้เอา ถ้าคนขับใหม่ก็ทำให้คู่ต่อสู้ตายเร็วขึ้น ตัวเราถึกน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดคนขับเก่านี่ก็ตัวเราถึกมาก แล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามก็ตายช้านิดนึงอะไรเงี้ย แต่อย่าลืมครับลิฟเป็นอะไรที่บอบบางแล้วก็ skill เนี่ย หมดเร็วเนาะผมลืมนับ skill ให้เพื่อนดูเลยว่ามัน cooldown เท่าไหร่ตอนนี้เปิดแล้วครับผม นี่เวลาใช้9วิเหมือนเดิมครับ ต้องดูตัวเลขดีๆ ไม่งั้นเราจะโดนของ แล้วถ้าโดนลุม18 วิจริงๆด้วยนะ ยังคงเป็น18 วิอยู่ครับผม แต่รู้สึกว่ามันเร็วเนาะ นี่ครับ ช่วยเพื่อนอย่างเต็มที่เรา โอ้โห โดนยิงจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับผมหมดไปเกือบครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวครับ ถ้าเพื่อนๆมีปืนเลเวลสูงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ damage มาเลยนะ ใส่ damage สักอันเดียวแล้วที่เหลือโมดูลก็เป็นโมดูลเพิ่มเลือดทั้งหมดเลยก็ได้ เพื่อความถึกทนครับ ตรงนี้ก็แตกอีกเช่นกันครับ ตรงกลางโดนลุมเนาะ ผมจำได้เลยว่าเสียชีวิตคาที่ตรงกลางครับโดนหนักมากๆนะ โดนหนักมากๆเลยครับผม นี่ครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆนี่ครับจังหวะนี้ก็ ยิงกันยาวๆ ก็เดี๋ยวรู้สึกว่า จังหวะเนี้ย เราจะบุกเข้าไปเนาะถึงฐานเขาเลยนะโอ้โหนี่โดนยิงครับผมปืนนี่ยิงแล้วลำแสงสะท้อนนี่เรามีเมนเดอร์มาช่วยครับผม จังหวะเล่นเป็นทีมต้องเป็นลักษณะนี้เนาะเดี๋ยวมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งครับผมที่ผมโดนยิงอย่างหนักเลย นี่ครับนี่ครับจังหวะนี้โอ้โหเจ็บครับ เจ็บกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ โอ้โห จับอีกแล้วครับผม แล้วก็ยิงครับ ปืนก้ามปูเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบใช้สักเท่าไหร่เนาะแต่เผอิญว่ามันได้มาก่อนอย่างอื่นก็เลยติดให้ลิสต์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรโอ้โหจังหวะนี้โดนเยอะครับผม เกิน 50% กันเลยทีเดียวครับ ก็มีเมนเดอร์วิ่งเข้ามาแล้วครับผมหมอประจำทีมเรา แล้วยิงตูดผมทำไมอะก่อนที่รักษายิงตูดผมก่อนเลยครับผม แหมเป็นการทักทายหรือเปล่าตอนนี้ก็รอครับผมรอนิดนึงให้เมนเดอร์ทำงาน นี่ครับปึ๊บปึ๊บแหมเลือดกลับคืนมาแล้วครับผมแต่ปืนแตกไปหนึ่งกระบอกรู้สึกสดชื่นขึ้นจริงๆ เอาละครับผม การต่อสู้ก็ดำเนินต่อไปได้ครับผมนี่ก็คือการเล่นเป็นทีมจริงๆมันอะไรที่มันดีครับผม จะแพ้ชนะยังไงก็อย่างที่บอกครับผม ว่าคนที่ดีก็ยังมีครับ การเล่นแบบเข้าท่าเข้าทางก็ยังมีเนาะ นี่ เราก็หาลู่ทางในการบุกเข้าไปครับผมผมก็เป็นคนเล่นประเภทนี้เนาะ จะเป็นคนเล่นเกมประเภทเกมบุกอยู่แล้ว ก็พยายามหาจังหวะเข้าไปครับ คือผมมีแนวคิดว่าหุ่นตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดแลกคิวกับเพื่อนเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดเราตายเราใช้หุ่นตัวหนึ่งเราคิวได้ตัวหนึ่งเนี่ยสองคิวหรือ3คิวได้ก็พอใจแล้วครับผม หรือถ้าน้อยที่สุดก็คือคิวแลกคิวเนาะ เพราะว่าถือว่าทำประโยชน์แล้ว ก็พยายามเล่นให้ดีสุดไปแล้วครับผมจังหวะนี้วิ่งเข้าใส่อ้าวเพื่อนตายคนแรกยังไปไม่ถึงเลย เพื่อนไปก่อนแล้วครับผมตอนนี้เหลือคุณเมนเดอร์ที่ช่วยเราโอ้โหคุณเมนเดอร์เกือบแตก เอา ติดกันแล้วครับผม เมนเดอร์ต้องล่องหนครับ เราพยายามช่วยครับผมเจตนาคือจะเข้าไปช่วยขวางแต่เผอิญว่าเมนเดอร์โดนจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับทางซ้าย เราไม่สามารถช่วยได้ครับเพราะเราอยู่ทางขวา เมนเดอร์ก็โอ้โหนอนน่าสงสารครับผม โทษจริงเพื่อนตอนนี้ผมก็เลยกลายมีเพื่อนมาช่วยครับผมเราก็ได้คิวอีกแล้ว หลังจากการเชื่อมต่อ เราก็ได้คิวเอ้ยได้คิวนั่นมันตะคริวแล้วพี่มันได้คิวครับผม คิวอันนี้เราผมเองเนี่ยใจกล้าเกินไปเนาะเข้าไปแลกเลยทีเดียวครับผม ซึ่งเนี่ยจังหวะแบบนี้ครับผมแล้วก็โดนหนักครับนี่โดนจากทางขวายิงด้วยทางหน้าก็ยิง ไม่มีทางทนได้อยู่แล้วครับผมเลือดเหลือน้อยเนาะทนไม่ไหวแน่ๆครับผม ถ้าโดนเยอะๆโอเคก็เรียบร้อยไป ก็คือมันเล่นสนุกนะเล่นยาวๆเลยสำหรับตัวผมนะ ก็เล่นได้ถ้าเกิดเราจะบู๊เราจะบี้เนี่ยต้องดูจังหวะดีๆครับผม ลิฟต์เนี่ยติดได้หลายปืนนะถ้าเพื่อนๆดูจนจบแล้วดูมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็จะบอกมันติดได้หลายปืน ปืนความร้อนได้ยิ่งดีครับผม ปืนความร้อนยิ่งดีนะเพราะยิงในระยะ500 skill เราก็อยู่ระยะ500จะได้ไม่ต้องเสี่ยงมาก ปืนความร้อน pulsar อะไรพวกเนี้ยหรือไม่ก็เป็นพวกอันนี้ก็ได้ครับผม iron พวกนี้ได้หมดครับ จะได้มีจังหวะโฉบนะเข้าออกด้วยอะไรด้วย อะไรประมาณนี้เลยนี่1 kill อย่างเท่ อ้าวมาข้างหลังครับผม นี่ยิงครับ ยิงครับพอโดนยิงปุ๊บเชื่อมต่อเลยสังเกตดูครับเลือดเราโอ้โหโดนยิงกี่ทางเนี่ย โอ้โหแบบรอบทิศทางเลยทีเดียวครับผม ไม่รู้จะไปทางไหนดีเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหเลือดลดอย่างหนักไหวไหม skill หมดก็แต่ โอเคครับผม หลังจากที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็โอ้โห เจ้าลิศเนี่ยเป็นตัวที่ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อครับผม เราจะทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ก็ต่อเมื่อเราก็เจ็บครับผม เป็นตัวที่น่าสงสารมากก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรเนาะ สำหรับเจ้าลิศก็จบลงแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ